ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก โรมป้องพิธานะครับสวนรัฐบาลมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเหน็บทักษิณผิดศีลข้อ 4 ก็ต้องบอกก่อนนะครับวันนี้นะครับที่คุณพิธาลงไปที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็เข้าไปดูนะเรื่องของการดับไฟเข้าไปถามปัญหาอะไรต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่านะครับคนของรัฐบาลเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสสเป็นโฆษกนะครับออกมาด่าหน้านะครับว่าคุณพิธานะครับไม่มีมารยาททางการเมืองแหละไม่สมควรไปมั่งอะไรไม่ไปละผมก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับก็อยากจะบอกกับไอ้พวกคุณที่ออกมาพูดแบบนี้ว่าคุณเป็นรัฐบาลอะทำงานให้ดีนะครับทำงานให้มีผลงานบ้างนะครับไม่ใช่วันนี้นะครับมือไม่พายแล้วเอาตีนราน้ำอีกนะครับเพราะอะไรครับเพราะถามว่าวันนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านด้วยซ้ำที่จะต้องลงไปแต่ถามว่าคุณบอกว่านายกเศรษฐาไปนะครับที่เชียงใหม่3ครั้งแล้วแก้ปัญหาอะไรได้ครับนอกจากไปเพื่อจะแจกหน้ากากอนามัยไปที่ไหนครับไปก็คือไปที่นะครับหน่วยงานราชการนะไปที่ศูนย์ราชการนะครับให้ข้าราชการมาต้อนรับไหมนี่เคยไปดูพื้นที่จริงไหมเคยไปดูสถานการณ์จริงไหมเปล่าเลยและไอ้พวกคุณที่ออกมาพูดอ่ะนั่งอยู่แต่ในห้องแอร์นะครับเชิดหน้าชูตานะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ไม่เคยลงมือทำไม่เคยเข้ามือเข้าไปถึงประชาชนบางคนออกมาบอกว่าเฮ้ยนะครับที่พิธาไปนะครับเลิกไปได้แล้วนะครับวันนี้มันไม่ใช่เวลาที่เป็นช่วงหาเสียงแสดงว่าพวกคุณพรรคของคุณสสของพวกคุณเนี่ยลงไปหาประชาชนเฉพาะตัวช่วงหาเสียงเท่านั้นเหรอครับประชาชนฟังเอาไว้นะครับว่าสสพวกนี้พรรคการเมืองพวกนี้นะครับลงไปหานะครับ ประชาชนเฉพาะตอนหาเสียงเท่านั้นพอเลิกหาเสียงทุกอย่างจบปัญหาของประชาชนพวกมันไม่สน นะครับพวกมันไม่สนพวกมันไม่แคร์พวกมันได้รับเงินเดือนเรียบร้อยแล้วแบบนั้นเหรอครับถามหน่อยนะครับ วันนี้พวกคุณเป็นรัฐบาล คุณสมควรจะนะครับทำงานให้เห็นผลงานบ้างทำงานให้เป็นที่ประจักษ์มั่งทำงานให้ประชาชนได้เห็นบ้างไม่ใช่วันนี้เอาแต่พูดเอาแต่น้ำลาย ความรู้สึกของผมนะครับว่านะครับสสบางคนนะครับย้ำนะครับสสบางคนนะครับมีค่าน้อยกว่าสุนัขตัวหนึ่งอีก นะครับเงินเดือนที่จ่ายให้สสบางคนนะครับบอกได้เลยครับว่าเอาไปซื้ออาหารเลี้ยงหมายังมีประโยชน์มากกว่า ยังดีเสียกว่าเลยที่จะเอามาให้จ่ายให้สสพวกนี้เพราะสสพวกนี้กินเงินเดือนแท้ๆแต่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เลย มีแต่วาทกรรม มีแต่นั่งพูดแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ต้องมาถามนะครับว่าแล้วผมมาทำอะไรมั่งก็ผมไม่ได้กินเงินเดือนของรัฐบาลเนี่ย ผมไม่ได้กินเงินเดือนของประเทศนี่ ผมไม่ได้นักรับเงินเดือนเนี่ยผมทำงานหาเงินของผมเอง เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็น จะต้องไปทำเพื่อประชาชนคนไหนถูกต้องหรือเปล่าครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปทำเพื่อสังคมครับแต่ไอ้พวกสสนักการเมือง ที่มันกินเงินเดือนอยู่ทุกวันนี้ที่มันรับเงินเดือนอยู่ทุกวันนี้ที่มันเสวยสุขใช้เงินเดือนเนี่ยอยู่ทุกวันนี้มันสมควรจะทำไม่ต้องมาถามผมผมไม่ใช่นักการเมือง ผมคือประชาชน และคุณก็คือประชาชนไม่ต้องถามผมเรื่องนี้นะถ้าวันนี้คุณลองดิครับว่านะ มาจ่ายเงินเดือนให้กับผมมาจ่ายเงินเดือนให้กับสสดิผมจะทำให้ดู มาให้สวัสดิการผมเหมือนกับสวัสดิการที่ให้กับสสดิผมจะทำให้ดูแต่วันนี้ผมไม่ได้เงินเดือนผมไม่ได้แต่ผมอยู่ในฐานะประชาชนที่จ่ายภาษีเอาไปแล้วไปเป็นเงินเดือนให้กับไอ้สสเหล่านี้ไอ้นักการเมืองเหล่านี้ แล้วผมออกมาพูด มาพูดนะครับมาบอกนะครับ มาวิพากษ์วิจารณ์ มาวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับนักการเมืองพวกนี้คุณเป็นประชาชนคุณไปเดือดร้อนแทนนักการเมืองเพื่ออะไรครับ มันทำประโยชน์อะไรให้กับคุณแล้วหรือยัง คนไหนที่ทำประโยชน์ สมควรจะพูดถึงแต่ไอ้คนไหนที่มันไม่ได้ทำประโยชน์ จะปล่อยมันเอาไว้หรอครับ จะให้มันรับกินเงินเดือนแบบสุขสบาย แบบนั้นเหรอ ลองคิดดูนะครับป้องพิธาสวนรัฐบาลมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเหน็บทักษิณผิดศีลข้อ 4โรมข้องใจทักษิณลงพื้นที่นะครับดูแข็งแรงนะครับไม่เหมือนกับคนป่วยจริงถามสังคมยอมรับนักการเมืองมุสาได้แค่ไหนสวนคนวิจารณ์พิธาดับไฟป่าเชียงใหม่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ18 มีนาคม 2567 ที่รัฐสภานายรังสิมันต์ โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์การลงพื้นที่ดับไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นการกระทำที่ไม่นะครับมีมารยาททางการเมืองว่าการที่นายพิธาจะไปที่ไหนก็เป็นสิทธิ์จะลงพื้นที่เชียงใหม่ช่วยดับไฟป่าก็คิดว่าเขาก็มีเจตนารมณ์ที่ดีต้องยอมรับว่าเชียงใหม่และภาคเหนือหลายๆจังหวัดนะครับก็มีนะครับฝุ่นควันเยอะอากาศแย่นะครับทำรายการท่องเที่ยวการที่นายพิธามีความตั้งใจที่ดีในการแก้ปัญหาพยายามทำให้ทุกคนมีความสนใจที่จะแก้ปัญหาจะทำให้ภาครัฐหลายส่วนนะครับช่วยกันแก้ปัญหามองว่าไม่น่าจะผิดอะไร นายรังสิมันต์ยังตอบกับคนที่วิจารณ์ว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำหรือการไม่มีมารยาทอย่าพูดแบบนี้ดีกว่าเข้าใจว่าสสที่พูดแบบนี้อยู่ฝั่งรัฐบาลแทนที่จะมาต่อว่าฝ่ายค้านเอาเวลาไปกระทุ้งรัฐบาลให้แก้ปัญหาให้จริงจังเพราะรัฐบาลไม่ได้มือใหม่นะครับบริหารงานมาหลายเดือนแล้วควรใช้โอกาสตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เสียดีฝ่าหากคิดว่าเชียงใหม่เป็นเมืองหลวงและฐานที่มั่นสำคัญของรัฐบาลก็ควรช่วยดูแลอย่างน้อยนะครับสภาพอากาศต้องดีขึ้น ส่วนกระแสการวัดความนิยมระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนั้นนายรังสิมันต์กล่าวว่าไม่แน่ใจว่าสังคมมองกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างไรแต่ส่วนตัวนะครับถูกสอนมาจากสถาบันการศึกษาว่าการโกหกเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำถ้าในทางพุทธก็ต้องเรียกว่าผิดศีลเพราะเชื่อว่าทุกศาสนาที่กำหนดในลักษณะนี้ด้วย จึงไม่แน่ใจว่าสังคมไทยจะยอมรับได้แค่ไหนเมื่อเห็นนายทักษิณบางวันก็มีเฝือกคอบางวันก็ไม่มีบางวันก็ถอดเฝือกคอออกให้เห็นสรุปแล้วนายทักษิณเป็นบุคคลที่ป่วยร้ายแรงหรือไม่หรือป่วยมากกว่านักโทษคดีทางการเมืองคนอื่นหรือไม่ต้องยอมรับว่าเราไม่เห็นเอกสารทางการแพทย์ที่ออกมายืนยันได้เราจึงสงสัย ส่วนคำชี้แจงของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับอาการป่วยของนายทักษิณนั้นนายรังสิมันต์กล่าวว่าข้อชี้แจง ดังกล่าวไม่สามารถทำให้สังคมสิ้นสงสัยได้พร้อมยกตัวอย่างที่โฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาแถลงอาการของทักษิณว่าเป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเช่นเดียวกันกับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มาระบุว่านายทักษิณต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานาน แต่สุดท้ายนายทักษิณก็ดูแข็งแรงดีในการลงพื้นที่สามารถนั่งยองๆคุยกับประชาชนที่มาต้อนรับได้ดังนั้นสังคมไทยต้องถามตัวเองว่าไม่ใช่ถามนายทักษิณว่าจะยอมรับได้แค่ไหนจะเห็นนักการเมืองพูดจามุสา นายรังสิมันต์ยังเรียกร้องให้นำเอกสารทางการแพทย์มายืนยันอาการป่วยไม่ต้องไปอ้างเป็นข้อมูลส่วนบุคคลขอให้นายทักษิณมายืนยันด้วยตนเองและอย่ามาบอกว่านายทักษิณไม่เกี่ยวกับการเมืองแล้วเพราะการลงพื้นที่เชียงใหม่ในครั้งนี้คึกคักกว่าการลงพื้นที่ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเสียอีกต้องยอมรับว่านายทักษิณมีความไม่ธรรมดาอยู่แล้วสังคมไทยก็ต้องตอบตัวเองว่าจะยอมรับได้แค่ไหนเรื่องกับการโกหกอันนี้คือข้อมูลที่คุณรังสิมันต์ โรมนะครับออกมาให้สัมภาษณ์อย่างที่บอกว่าคุณรังสิมันต์ โรมเป็นนักการเมืองเวลาออกมาสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรมี คารมมีวาทกรรมมีอะไรในสิ่งที่พูดไม่ได้แต่ผมในฐานะประชาชนเนี่ยนะครับ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ใครจะว่าผมเข้าข้างเปล่าก้าวไกลเข้าข้างพิธาอะไรก็แล้วแต่แต่ผมบอกเลยครับว่าผมไม่เป็นกลางผมเอียง อยู่ข้างประชาชน เพราะฉะนั้นใครอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เพื่อประชาชนน่ะผมสนับสนุนผมเห็นด้วย นะวันนี้การที่คุณพิธาลงไปในพื้นที่น่ะก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยการทำงานเขาอะประสบปัญหาอะไรนะครับอุปกรณ์อะไรที่ต้องการเพิ่มเติมในการดับไฟป่าเพราะจริงๆแล้วถามว่านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆทุกปีทำไมไม่เอาบทเรียนจากปีที่แล้วอะ มาเพื่อว่าเฮ้ยปีนี้มันก็ต้องเกิดแบบนี้เราทำยังไงไม่ให้ปีนี้มันเกิดทำไมถึงไม่ทำรัฐบาลทำอะไรอยู่ครับนั่งอยู่ในห้องแอร์วิพากษ์วิจารณ์พูดนะครับคนออกมาทำงานก็ออกมาบ่นมาว่าแล้วพวกคุณเคยทำอะไรให้กับประชาชนบ้างเคยทำอะไรให้เห็นประโยชน์ของประชาชนบ้างถามหน่อยเถอะครับ นะครับถามหน่อยเถอะ อย่าบอกว่าเฮ้ยวันนี้เขาทำงานนะครับเขาทำงานเขาไม่ได้ออกมาหาแสงเขาไม่ได้เกี่ยวหรอกครับวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าการที่คุณพิธาขยับไปทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีแต่นักข่าวตามมีแต่คนให้ความสนใจเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาหาแสงครับเพราะเขามีแสงอยู่ในตัว นะแต่ไอ้พวกสส ที่บอกว่าตัวเองทำงานแล้วไม่ได้มีคนออกข่าวเพราะคุณไม่มีแสงหรือเปล่าคุณไม่ได้มีแสงในข้างในตัวหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วคุณไม่ได้ทำงานแต่ข้ออ้างว่าทำงานนะครับแต่นะครับไม่ได้ออกมาหาแสงเพราะคุณไม่ได้ทำงาน ผมถามเลยครับสสบัญชีรายชื่อมีสักกี่คนครับที่ออกไปทำงานส่วนใหญ่ยอมรับครับถ้าสสข้างในพื้นที่เนี่ยครับออกไปทำงานแต่หวังว่าคงจะไม่ออกไปนะครับ <coughs> งานบวชนู้นงานศพนี้งานบุญนั้นงานบุญนี้นะครับไปตัดริบบิ้นที่นั่นไปเปิดงานที่นี่ การแก้ปัญหาในพื้นที่ ถูกต้องไหมครับแต่ไอ้สสบัญชีรายชื่อเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย100คนเนี่ยทำงานกี่คนครับถามหน่อย ทำงานให้เห็นประโยชน์กี่คนถามหน่อยไอ้สสบัญชีรายชื่อบางคนนะครับสภาแม่งยังไม่เข้าเลยครับแต่ถึงเวลาแม่งรับเงินเดือนเต็มแต่งตั้งผู้ช่วยเต็มทุกอย่างเต็มรับ อิ่มหมีพี่มัน แต่ไม่เคยเข้าสภาไม่เคยทำหน้าที่ แทนที่คุณจะไปด่าสสพวกนี้แทนที่คุณจะไปนั่งว่าสสพวกนี้เปล่า ไปบอกคนทำงานว่าไม่มีมารยาททางการเมืองมันไม่สมควรจะไปและไอ้ประชาชนนะครับที่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เฮ้ยช่วงเวลานั้นนะครับไปช่วงเวลาอื่นได้ไหมทำไมจะไปก็ช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์หนักๆมันก็ต้องไปช่วงนั้นจะให้ไปช่วงไหนให้เหตุการณ์ผ่านไปแล้วค่อยไปเหรอครับสมองพวกคุณคิดอะไรกันครับ ผมบอกเลยครับว่าคุณเป็นประชาชนน่ะอย่าเป็นควายให้เขาขี่ นะครับอย่าเป็นสุนัขให้เขาชี้มือว่าจะไปทางไหนก็ได้หัดมีหัวสมองของตัวเองบ้างหัดกล้าที่จะพูดบ้างนะ ไม่ใช่วันนี้นะครับ เฮ้ยสิ่งที่ตัวเองทำพอคนอื่นเขาบอกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยอย่าทำเลยมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ เฮ้ยกูไม่ทำก็ได้ อย่างนั้นน่ะผมบอกเลยอย่าว่าแต่เป็นคนเลยครับไปเป็นสุนัขให้ได้ก่อนเถอะครับ เพราะสุนัขบางครั้งมันยังคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยมันจะทำดีหรือไม่ทำดี ถูกต้องหรือเปล่าครับ แต่วันนี้ถ้าสิ่งที่คุณทำจุดยืนคุณคิดว่าดีทำไมคุณต้องไปสนใจคนอื่นเขาถามหน่อยเถอะครับเหมือนกับพรรคก้าวไกลจุดยืนเขาว่าเขาทำดีและถ้าเกิดคนบอกว่าเฮ้ยพรรคก้าวไกลที่ว่าทำตอนนี้นะครับโอ้ยล้มล้างการปกครองถ้าเกิดคุณบอกว่าก้าวไกลล้มล้างการปกครองคุณไปดำเนินคดีกับพรรคก้าวไกลครับ ข้อหาล้มล้างการปกครองคือประหารชีวิตนะครับ องค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแค่อะไรครับยุบพรรคและก็ตัดสินไม่ให้ลงเล่นการเมืองนะครับไม่ให้มีตำแหน่งทางการเมืองโถตำแหน่งทางการเมืองผมบอกเลยครับกระจอกครับตำแหน่งทางการเมือง มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ